ต้นกล้าและหน่อไม้ยืนกางแขนรับอรุณของวันใหม่อยู่ริมหน้าต่าง มองออกไปเห็นต้นข้าวกำลังเขียวขจีเต็มท้องทุ่ง
ท้องทุ่งเวิ้งว้าง กว้างไกลสุดสายตา เขียวขจีสีสวยเหนือคำพรรณนา ลมพัดโบยโบกยกต้นข้าว และใบไหวเอ็น ลู่พลิ้วพรายกระจายไปทั่วทุ่ง ตามแรงของลมที่พัดผ่านแต่ละช่วง หยาดน้ำค้างพร่างพรมอยู่ตามริ้วรายใบข้าว ยามเมื่อต้องแสงสุรี ดุจประกายเพชรสุกสว่าง
พรรณนาอะไรแต่เช้าเลยพี่หน่อไม้
ก็พรรณนาท้องทุ่งยามเช้าสิ ต้นกล้าฟังแล้วรู้สึกอย่างไร
บอกรายละเอียดของส่วนประกอบของทุ่งนาได้ดีมาก มีถ้อยคำสำนวนที่สละสลวย เกิดความรู้สึกคล้อยตามไปด้วย และมีการเปรียบเทียบของแสงยามเช้าด้วย
เดี๋ยวพี่ไปเอาสมุดมาจดบทพรรณนาเมื่อสักครู่นี้ไว้ก่อนนะ กันลืม
ทำไมต้องจดไว้ด้วยครับ
ก็คุณครูให้ต้นข้าวเขียนพรรณนาส่งนะสิ
อ๋อ งั้นเรารีบไปอาบน้ำแต่งตัวกันเถอะ เดี๋ยวคุณแม่จะเรียก
ณห้องเรียนภาษาไทยของคุณครูไพรัตน์ การบ้านที่ให้ทำเสร็จไหมจ้านักเรียน
เสร็จแล้วครับคุณครู
เสร็จแล้วค่ะคุณครู
เรามาทบทวนความรู้เรื่องการเขียนบรรยายและการเขียนพรรณนากันก่อนนะ
ค่ะ คุณครู
ครับคุณครู
ครูจะถามว่าการเขียนบรรยายมีลักษณะอย่างไร
การเขียนบรรยายเป็นการเขียนเรื่องราวต่างๆ เป็นเรื่องจริงหรือสมมุติก็ได้ การดำเนินเรื่องประกอบด้วย ใคร ทำอะไร ที่ไหน เมื่อไหร่ เพื่ออะไร พร้อมทั้งแสดงให้เห็นว่าผลที่ตามมาเป็นอย่างไร แล้วต้องจัดเรียงลำดับเหตุการณ์ให้เหมาะสมด้วยครับ
เก่งมาก แล้วการเขียนพรรณนามีลักษณะอย่างไร
การเขียนพรรณนาเป็นการเขียนรายละเอียด ต้องรู้จักใช้ถ้อยคำสำนวนให้สละสลวย เกิดความรู้สึกสะเทือนใจด้วยการหยิบยกลักษณะเด่นชัดในการเปรียบเทียบมาประกอบ เพื่อทำให้เกิดภาพพจน์ค่ะคุณครู
นักเรียนเก่งมากเลยจ้า ทีนี้ครูจะให้ทุกคนออกมาอ่านงานเขียนของตัวเองหน้าชั้นเรียน เริ่มจากแชมป์ก็แล้วกันนะ แชมป์เขียนบรรยายหรือเขียนพรรณนาจ๊ะ
เขียนบรรยายครับคุณครู ผมไม่ค่อยถนัดเรื่องการพรรณนา